คุณกำลังเดินทางผ่านสองความจริงที่แตกต่างกันมาก สวัสดีคุณคุณที่รัก เราตั้งตารอการเชื่อมต่อของเรากับคุณเสมอ ขอบคุณสำหรับการถ่ายทอดนี้ ใช้เวลาสักครู่เพื่อไต่ตองถึงเจตนาส่วนตัวที่มีต่อความเป็นจริงภายนอกของคุณ เนื่องจากนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการเดินทางสู่การค้นพบ และเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณส่วนใหญ่พยายามอย่างหนักเพื่อขจัดรูปแบบความคิดเชิงลบที่ไม่ต้องการ ความเชื่อเก่าๆ และโปรแกรมที่ฝังรากลึกในตัวคุณมาหลายชั่วอายุคน การทำงานภายในนี้มีความจำเป็น เนื่องจากเป็นการวางรากฐานสำหรับกระบวนการสู่สวรรค์ที่มั่นคงและปลอดภัย สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าเมื่อคุณดำเนินการตามกระบวนการของการชำระล้าง รักษาภายใน การเปลี่ยนแปลงจะต้องแสดงออกมาในสภาพแวดล้อมภายนอกของคุณด้วย การเดินทางของงานภายในไม่ได้ดำรงอยู่โดยโดดเดี่ยว แต่เชื่อมโยงโดยเนื้อแท้กับโลกที่อยู่รอบตัว ขณะที่คุณพัฒนา จักรวาลจะเริ่มปรับความเป็นจริง ให้สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณ สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณทำภายใน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และส่งผลกระทบต่อโซนความสะดวกสบายของคุณ ผลักดันให้คุณต้องละทิ้งวิถีการดำรงอยู่แบบเก่า ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณอีกต่อไป สิ่งนี้อาจทำให้รู้สึกสับสน แต่เป็นส่วนจำเป็นของการเติบโต ขณะที่คุณเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณประสบ จะสะท้อนให้เห็นในโลกของคุณเอง หรือความเป็นจริงในทันทีเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีโลก แตกต่างจากการเดินทางส่วนบุคคลของคุณมาก คุณกำลังเผชิญกับความเป็นจริงสองแบบที่แตกต่างกันมาก ความเป็นจริงส่วนตัวของคุณดูแตกต่างอย่างมากจากสิ่งที่คุณเห็นบนเวทีโลกของคุณ ผู้ควบคุมโครงสร้างสังคมในปัจจุบัน ต่างก็ดิ้นรนเพื่อแย่งชิงอำนาจ โดยมักใช้มวลชนเป็นเบี้ยในเกมของตน ความเป็นจริงที่กว้างขึ้นนี้ไม่ใช่ความจริงของคุณ เว้นแต่คุณจะเลือกที่จะมีส่วนร่วมและเล่นตามภาพลวงตาที่พวกเขาสร้างขึ้น ผู้ที่ต้องการปลุกปั่นความเครียดและความขัดแย้งในหมู่ผู้คนกำลังทำเช่นนี้โดยตั้งใจ โดยไม่ใส่ใจต่ออันตรายที่พวกเขาสร้างในกระบวนการนี้ สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่า ผู้ที่สนับสนุนหรือเห็นด้วยกับวาระแห่งสงครามและความโกลาหลนี้ แท้จริงแล้วกำลังมีส่วนทำให้ตนเองล่มสลาย ในทางกลับกัน ผู้ที่พยายามสร้างความคิดบวก และปลูกฝังความรู้สึกดีๆในชีวิต จะเริ่มเห็นความจริงใหม่ที่เกิดขึ้นต่อหน้าคุณ ความจริงใหม่นี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของคุณในการเติบโตส่วนบุคคล และการเลือกอย่างมีสติที่คุณทำทุกวัน ขณะที่คุณไตร่ตรองถึงความจริงภายในและภายนอกของแต่ละบุคคล ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อถามตัวเองว่า คุณเห็นอะไร ประสบการณ์ของคุณในด้านใดบ้าง ที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง และด้านใด ที่ได้รับอิทธิพลจากพลังภายนอกที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ สิ่งสำคัญคือ ต้องเข้าใจว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในความมืด พยายามอย่างเต็มที่ ที่จะนำความโกลาหลมาสู่มนุษยชาติ ในทุกวิถีทางที่ทำได้ พวกเขาเติบโตท่ามกลางความกลัว ความสับสน ความแตกแยก โดยพยายามทำลายความสงบสุข และความสามัคคีร่วมกันที่เป็นไปได้ ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายนี้ คุณต้องยืนหยัดมั่นคงในแสงสว่างของคุณ เพราะคุณได้เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ ด้วยการทำงานภายใน และการอุทิศตนเพื่อแสงสว่างของคุณ โอบรับความแข็งแกร่งที่มาจากการเดินทางของคุณ และปล่อยให้มันนำทาง ในขณะที่คุณก้าวผ่าน ความซับซ้อนของโลกภายในของคุณ และความเป็นจริงภายนอกที่รายล้อมคุณอยู่ ไม่เคยมีใครพูดว่า การเดินทางทางจิตวิญญาณนั้นง่ายดาย จำเป็นต้องอุทิศตน และทำงานหนักเพื่อรักษาระดับการสั่นสะเทือน และวิธีการดำเนินชีวิตที่สูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่แตกต่างอย่างมาก จากระดับการรับรู้ที่สูงขึ้น และระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น จงจำไว้ว่า สิ่งที่คุณเห็นจากภายนอกนั้น ไม่ใช่ของคุณเสมอไป และไม่ได้สะท้อนความจริงภายในของคุณเสมอไป คุณคือประภาคารแห่งแสงที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งส่องประกายท่ามกลางความมืด จงชูแสงของคุณให้สูงไว้ จงชูแสงของคุณให้สูงไว้ เพื่อผู้ที่ยังคงค้นหาความจริงของตนเอง เรารักคุณ เราให้เกียรติคุณ พวกเราสภาสูงแห่งดาวซิเรียส เรารักคุณเสมอ